สวัสดีค่ะทุกๆคนก็มาพบกับพี่นุชก่อนนอนอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้นะคะพี่นุชจะมา ตอบคำถามนะคะสำหรับคนที่ถามพี่นุชว่าถ้าหนูใช้เซตฝ้ากระนะคะที่พี่นุชจัดแล้วเนี่ยที่พี่นุชจัดให้แล้วเนี่ย ประมาณเท่าไหร่นะคะฝ้ากระของหนูเนี่ยถึงจะจางลงนะคะ บางคนใช้ไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง ทำไมรู้สึกว่าโอ๊ยฝ้ามันไม่เห็นจางเลยนะคะ สิวยังไม่เห็นหายเลยนะ อันนี้พี่นุชขออธิบายในเรื่องของฝ้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้จะมาคุยในเรื่องของสิวนะคะในเรื่องของฝ้าเนี่ย นอกจาก การทาครีมนะคะการทาครีมแล้วนะคะเราจะต้องใช้ตัวอื่นเนี่ยช่วยด้วยนะคะหมายความว่าต้องดูนะคะส่วนใหญ่พี่นุชจะถามก่อนเวลาที่ลูกค้าจะซื้อครีมพี่นุชจะถามก่อนว่ามีปัญหา ผิวอะไรและสภาพผิวเป็นแบบไหนขอดูได้ไหมเพื่อพี่นุชจะได้วิเคราะห์ให้ได้นะคะว่าใช้ประมาณไหน ทีนี้ ถ้าอย่างในคลิปอย่างเงี้ยพี่นุชจะขอพูดเลยโดยรวมเลยนะคะหลักๆนะคะในการดูแลเรื่องฝ้านะคะอย่างที่พวกเรารู้กันว่าสาเหตุการเกิดฝ้าหลักๆเลยจะมี3ข้อนะคะก็คือแสงแดด นะคะแสงแดดแล้วก็ แสงรังสี UV ต่างๆจากพวกโทรศัพท์หน้าจอคอมอะไรต่างๆนะคะก็คือจากรังสีนั่นเองนะคะ ข้อ2ก็คือในเรื่องของฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเพศหญิงนะคะก็คือผู้หญิงเราเนี่ยจะเป็นเพศที่โชคดีนะคะ จะเป็นฝ้า ได้ง่ายกว่าผู้ชายนะคะแต่ถามว่าผู้ชายเป็นได้ไหมเป็นได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเจอน้อยกว่าผู้หญิงเนาะ และกรรมพันธุ์นะคะหมายความว่า ถ้าเกิดว่าเรามี บรรพบุรุษเราอะเป็นฝ้านะคะเราก็มีสิทธิ์นะคะที่จะเป็นฝ้ามากกว่าคนทั่วไปนะ ทีนี้นะคะในเรื่องของการใช้ครีมทาฝ้านะคะครีมบัวหิมะของพี่นุชเนี่ย พี่นุชต้องบอกเลยว่าตัวครีมเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีสารอันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะช่วยในเรื่องของการ ผลัดเซลล์ผิวนะคะ ผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ ช่วยตัวบัวหิมะเนี่ยจะช่วยเสริมความแข็งแรงของเซลล์ผิวใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ้าเนี่ยมัน จะหายแบบ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่เหมือนกับการที่เราใช้พวกสารเคมีนะคะ เราต้องเข้าใจว่าครีมของเราเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหายมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างตัวพี่นุชเองอะอย่างที่พี่นุชบอกพี่นุชเนี่ยกว่าจะหน้าใสได้ขนาดนี้นะคะ พี่นุชใช้มา ชุดนี้ชุดที่9แล้วนะ แล้วกระปุกหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ1เดือน ก็แสดงว่าพี่นุชเนี่ยใช้มาเกือบปีแล้วนะอ่ะทีนี้ แล้วใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะพี่นุชถ้าใช้ครีมตัวนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ อ่ะอย่างนี้พี่นุชให้สังเกตนะคะ ก็คือว่า รอบ การผลัดเซลล์ผิว ของคนปกติทั่วไปนะคะ ก็คือ 21-30 วัน โดยเฉลี่ยก็คือประมาณ 25 วัน และถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นอย่างพี่นุชเนี่ย40 กว่าแล้วนะคะระยะเวลาในการผลัดเซลล์ผิวเนี่ย มันก็อาจจะยาวกว่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการทาครีมนะคะก็คือวิธีการรักษาฝ้านะคะก็คือให้เรา ส่องกระจกดูนะคะเริ่มทาครีมวันไหนอาจจะมีการถ่ายรูปไว้นะคะถ่ายรูปไว้ว่า ฝ้าเรามีประมาณนี้ นะคะแล้วก็ทาครีมไป7วัน 7วันนะคะ7วันแล้วเรา ค่อย มาถ่ายอีกรูปหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าเกิดว่า มันดีขึ้นระดับหนึ่งนั่นแสดงว่าเรารักษามาถูกทางแล้วนะคะเพราะว่า ทุกๆ7วันเนี่ย มันก็จะเหมือนกับมีการเริ่มผลัดเซลล์แล้วนะคะถ้าผิวหน้าเราดูดีขึ้นนั่นแสดงว่า เรารักษามาถูกทางแล้วนะคะอ่ะ อีก7วันก็คือ14วันก็ดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็อีก7วันก็คือ21วันก็ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะหลักๆง่ายๆเลยก็คือก่อนที่จะตัดสินครีมนะคะให้ดูประมาณ1เดือน ก่อนนะคะถ้า1เดือนแล้วเนี่ยมันไม่จางเลยมันไม่ดีขึ้นเลยอันเนี้ยนะคะทักมาหาพี่นุชได้พี่นุชจะต้องวิเคราะห์นะคะ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร แต่โดยหลักๆนะคะ เท่าที่คุยมานะคะ ก็ยังไม่เจอใครที่ 1 เดือนแล้วยังไม่จางเลยนะคะ วิธีที่จะทำให้หน้าเราขาวกระจ่างใสได้เร็ว แล้วก็ ฝ้ากระหายได้เร็วนะคะ ก็คือสิ่งแรกที่เราจะต้องเน้นเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่นุชบอกใช่ไหมคะว่าสาเหตุการเกิดฝ้าหลักๆ หรือกระตุ้นให้ฝ้าที่เป็นอยู่เนี่ยมันเข้มขึ้นหลักๆเลยก็คือพวกรังสีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกันแดดสำคัญมากๆนะคะ แดดเมืองไทยคุณจะต้องใช้ตั้งแต่ SPF 50 ขึ้นไป ห้ามลืมเด็ดขาดนะ การใช้กันแดดสำคัญนะคะสำคัญมากๆเลย คุณจะต้องใช้กันแดดตั้งแต่ SPF 50 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ PA 3 บวกนะคะ ที่พี่นุชแนะนำ 2-3 บวกนะคะ แล้วก็ วิธีทาครีมกันแดด ก็ต้องทาในปริมาณที่ ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ โดย ถ้าตามหลักวิชาการก็คือเขาจะให้ทาประมาณ 2 ข้อนิ้วนะคะ แต่ก็คือนั่นแหละให้เรากะประมาณไม่ให้น้อยไม่ให้บางจนเกินไปนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่า ข้อแรก SPF 50 PA 3 บวก ข้อ 2 นะคะ ทาในปริมาณที่ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือว่า ต้องทาก่อนที่จะออกแดด ก่อนที่จะออกไปเผชิญมลภาวะอย่างน้อย 15 ถึง 30 นาทีนะคะ ถ้าดูที่กล่องที่กันแดดที่ซื้อพี่นุชไปเนี่ยจะเห็นเลย ข้างกล่องจะระบุไว้เลยว่าให้ทาก่อนออกแดดประมาณ 15 ถึง 30 นาทีนะคะ แล้วเพื่อให้ไอตัว สารกันแดดเนี่ยเขาเคลือบนะคะเขาเคลือบแล้วก็เซตปกป้องผิวเราจากแสงรังสี UV ต่างๆเนาะแล้วก็ ถ้าเราจะต้องไปเผชิญแดดแรงๆในช่วงตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึงประมาณบ่าย 3 นะ ในช่วงนี้เราจะต้องมีตัวช่วยนะคะต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยก็คืออาจจะเป็นแมสนะคะแมสที่ปิดหน้าแล้วก็หมวกนะคะหมวกเพื่อบังแดดหรือเป็นร่มที่กัน UV เลยนะคะเน้นย้ำบางคนกางร่มแต่เป็นร่มที่แบบ ไม่ได้กันรังสีอ่ะนึกออกไหมร่มที่เป็นร่มปกติธรรมดาทั่วไป ถามว่ามันกันแดดได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันได้น้อยกว่าร่มที่เป็นร่มที่เขาเน้นมาเลยว่าเป็นร่มที่ป้องกันรังสี UV เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุชแนะนำให้ใช้ร่มอันนั้นมากกว่านะคะตัวพี่นุชเองเนี่ยเวลาออกไปไหนเนี่ย ก็ จะทำแบบนั้นเพราะเราอ่ะมีปัญหาในเรื่องของฝ้าอยู่นะคะมันก็จะทำให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสได้เร็วแล้วก็ ฝ้ากระนะคะจางได้ไวขึ้นนะอย่าลืมนะคะก็คือว่าครีม ของพี่นุชเนี่ย เป็นครีมสมุนไพรนะคะไม่มีสารเคมีไม่มีสารอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาในการเห็นผล อย่างน้อยเนี่ยจะต้อง 25-30 วันไปแล้วอย่างที่พี่นุชบอก 1. เขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะที่ เป็นเซลล์ผิวที่หมดอายุแล้วเนี่ยให้หลุดออกได้ไวขึ้นนะคะและ 2 เขาจะช่วยเสริม เซลล์ผิวที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยให้มันแข็งแรงแล้วก็เม็ดสีที่สร้าง ที่สร้างตามกันมาจากเซลล์ผิวเก่าที่มันเป็นสร้างเซลล์ผิวค้ำๆอยู่อะ ตัวนั้นน่ะเขาก็จะผลิตเม็ดสีน้อยลงนะคะเซลล์ใหม่จะผลิตเม็ดสีน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ้ากระเราจะดูจางลงแต่ไม่ใช่ใน7วันนะคะ7วันจะดีขึ้นแค่1ระดับ นะผิวหน้าจะเรียบเนียนดูนุ่มนวลชุ่มชื่นนะแล้วก็ รูขุมขนจะดูเล็กลงนะคะอ่ะแล้วก็14 วันนะคะก็จะดีขึ้นอีก1ระดับนะคะเป็นระดับที่2แต่จะให้เห็นชัดเจนว่าเฮ้ยฝ้าจางลงนะ คือประมาณ 25-30 วันนะคะ ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะที่เป็นสิวเนี่ยเขาจะเห็นผลได้ไวกว่า นะคะเป็นสิวเป็น อะไรอย่างเงี้ยคือวัยรุ่นอ่ะเนาะคอลลาเจนเขาก็ยังดี การผลัดเซลล์ผิวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังดีกว่าพวกเรานะคะแล้วก็ มีอีกหนึ่งคำถามนะคะก็คือลูกค้าถามว่าพี่นุชหนูใช้ ครีม คู่กับพวกมอยเจอไรเซอร์หรือว่า เซรั่มบำรุงผิวได้ไหมได้ค่ะนะคะคำตอบก็คือได้ให้เราลงพวกเซรั่มหรือมอยเจอไรเซอร์ก่อนนะคะที่จะลงครีมนะคะ เพราะว่าคนอายุอย่างเราเนี่ยบางที ตัวมอยเจอไรเซอร์ในครีมเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ที่จะแบบว่า ซื้อพวกมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้ผิวเราอ่ะดีได้เร็วขึ้นเนาะอ่ะ มอยเจอไรเซอร์ก็คือใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ที่คุณใช้แล้วไม่แพ้ และคุณมั่นใจว่ามันไม่มีสารอันตรายนะคะ อะไรที่บอกว่า 3 วัน 3 วันหาย 7 วันหายเนี่ย ยังไงก็คือว่าให้เราระวังไว้ก่อนเนาะ อย่างที่พี่นุชบอกว่า เซลล์ผิวเรา มันจะมีการผลัดทุกๆ 21-30 วันนะคะ โดยค่าเฉลี่ยก็ประมาณ 25 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นไปได้ยากที่ฝ้ากระคุณจะหายภายใน 3 วัน 7 วัน ถ้าเขาไม่ได้ใส่สารอันตรายเนาะ โอเค ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะคะ โปรวันสวยก่อนวาเลนไทน์นะคะ โปรสุดคุ้มยังมีอยู่นะคะ ก็คือ 5 กระปุกนะคะ 390 บาท จัดส่งให้ฟรีแฟลตนะคะ ในกรณีโอนนะ สนใจทักถามเข้ามาได้เหมือนเดิมจ้า ฝันดีทุกบ้านจ้า